สวัสดีครับ วันนี้จะมา อธิบายวิธีการประกอบตัวชุดถ่างยางจักรโพ้งนะครับ พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์แล้วก็ อะไหล่ต่างๆที่แถมมากับตัวชุดถ่างยางของจักรโพ้งนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องประกอบนะครับ ก็คือด้านหน้า ชุดนี้จะเป็นชุดด้านหน้านะครับ ตัวนี้อะไหล่ชิ้นนี้นะครับ ชุดนี้จะคือชุดด้านหลัง เดี๋ยวเรามาประกอบชุดด้านหน้าก่อนนะครับ ชุดด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะมีมาให้2ชิ้นนะครับ ด้านหลังชิ้นหนึ่งด้านหน้าชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของด้านหลัง เดี๋ยวเรามาค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ แหวนตัวนี้จะมีมาให้4อันนะครับ ตัวนี้คือชุดกั้นยางนะครับ หรือว่าชุดกั้นยางเพื่อไม่ให้ยางเนี่ยมันหนีนะครับ มีด้านหน้า2อันด้านหลัง2อันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตสำหรับยึดไอตัวถ่างยางตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เรายึดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวเรายึดคร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวเรามายึดด้านหลังกัน ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวด้านล่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาน็อตใส่เข้าไป แล้วก็เอาตัวสีดำตัวนี้นะครับ แทนตัวนี้แทนเป็นตัวเมียนะครับ เอาไว้หมุน เราประกอบคร่าวๆไว้ก่อน ลักษณะการประกอบนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้ อะไหล่2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องใช้ อุปกรณ์นะครับที่เป็นหกเหลี่ยมเบอร์ 2.5 นะครับ ในการขันนะครับตัวนี้ขันเข้าไป ตัวนี้คือกั้นยางนะครับ ขันคร่าวๆเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราใส่ยางเข้าไปยางเล็กยางใหญ่เราต้องมาตั้งอีกทีนึงนะครับ ลักษณะของตัวนี้เวลาประกอบขึ้นมาแล้วนะครับ จะต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองยึดกับโต๊ะกันนะครับ ยึดกับโต๊ะเดี๋ยวเรามายึดด้านหน้านะครับด้านหน้าของชุดจักรโพ้งนะครับ ตรงนี้เราต้องถอดทิ้งนะครับ ตรงที่เป็นท่อทิ้งเศษผ้าของด้านบนตรงนี้เราต้องถอดทิ้งนะครับเพื่อที่จะยืดตัวชุดถ่างยางตัวนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังยึดเหมือนกันเลยนะครับ การตั้งยางนะครับสมมติกางเกงของเราไซส์ใหญ่นะครับชุดนี้นะครับจะสามารถถ่างออกให้มันกว้างขึ้นได้นะครับเห็นไหมครับ กว้างขึ้นได้แล้วก็องศาของยางหรือว่ายังไงตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งได้นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าการตั้งยางนะครับตัวนี้ ความสูงต่ำตัวนี้ต้องอิงกับยาง ถ้าอย่างนี้สูงเกินไป การตั้งยางให้ใบมีดเนี่ยกินยางหรือไม่กินยางนะครับให้ตั้งจากตัวกั้นยางตัวนี้นะครับ ที่เป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 2.5 ตัวนี้นะครับตั้งเพื่อบังคับไม่ให้ยางตัวนี้เนี่ยเข้าไปโดนใบมีดนะครับ ตั้งด้านหน้าเสร็จด้านหลังเราก็ต้องตั้งด้วยนะครับ เมื่อได้ชุดยางแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาผ้ารองเย็บได้เลยนะครับ